ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ
นี่อยู่กับผมมิ้มล้อเหล็ก Channel ครับนี่ครับ
มิมลอเล็ก Channel
อยู่กับน้องมิ่งดำซิ่งครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพ่อน้องมิ่งครับนี่เสียเนียวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่กับเสียแซมครับ แล้วก็
สวัสดีครับ
อู้ โอ้ยเจ๊ก ส่งผมไหม โอ้
เตะวะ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 
ยจังเลย อุ้ย
สายจวดเลย
ใส่จวดวะเอาสบงปะ
วะ
จีวรปะ
เฮ้ยจีวรยังไม่มีเสียงเลยเนี่ย
โอ้ยเท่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 
กลับแล้วนะคะเซมิมพี่แซมทั้งเบิ้ม
ครับผมอ้า
ครับแล้วครับผมครับครับ
วไปแล้วครับน้องมิ่ง
ครับไปครับ
bye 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 นี่ครับฝากด้วยน้องมิ่งดัมซิ่งครับ
ไปแล้ว
อยู่กับช่างเบิ่มครับ โอ้ออกแล้ว โอ้ยกว่าจะออก ต้องขอบคุณ ประเจพิเศษครับของอาจารย์ออสนะครับนี่ของเสียตินนะครับ ไปยืมของอาจารย์ออสมา ได้แล้วถอดได้แล้ว นี่ก็จะเปลี่ยนมาเลยครับเปลี่ยนชุดลูกสูบไอ้ซีลลูกสูบ ซีลบนนะครับนี่ มันยังใหม่ๆอยู่เด่น ถ้าเด็กกรอบด้วยดิ โอ้ซีลใหม่ๆอยู่เลยนะ
อันคุณนี้อันคุณไง
บ่อันนี้
แม่นบ่ มันแข็ง
แข็งแล้วมันเป็นเหล็กหน่อยนี่เนาะ เบอร์2
ขี่กูนี่
<laughs>
เดี๋ยววางผู้ขี่
เราจะต้องไปซื้อที่ศูนย์อริยะนะครับมีแน่นอนเลย
อยู่ใส่อยู่สุรินทร์
สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ นี่มันยังไม่กรอบเนาะช่างเบิ่มเนาะนี่มันยังเล่นได้เลย ปกตินี่ถ้ามันนั่นกรอบหมดเลย
แนมบ่เห็นเลยว่ะ
มือเตือบป่ะ แชมป์โทรหาป๋าตุงไง
บ่มีเงินครับ
สกิดไปก็ได้เพราะว่าเพิ่นโทรมานี่
แม่นบ่
บ่อยากตัดคลิป เดี๋ยวให้เพิ่นตัดก่อน
จำนวนเงินในระบบของท่านไม่เพียงพอ
โทรหาแล้ว
กรุณารอสักครู่ค่ะ
เพิ่นฮู้บ่
นี่เดี๋ยวโทร
เอ้าห่างเลย
<laughs> ตอนนี้เรากำลังแกะเอาอะไรนะครับเอา
แล้วก็ พี่มิมว่าพอโทรหาเพิ่นว่าจังได พี่มิ้ม
ฮัลโหล ครับครับครับ ข้างหนึ่งตรงข้างหนึ่งเอาเหมือนเดิมครับ ครับครับ ฮะ ได้แล้วได้แล้ว ครับครับ มันหลายอย่างหลายอันเนี่ย ป๊อด ไม่หน่อยๆครับ นี่ครับ อะไรต่ออะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
ช่างเบิ้มนี้บินมาจากเอธิโอเปียนะครับพี่น้อง
บินมาจากเรืองแสงแล้วงานด่วน
กูหน้าดำบ่ได้นะมึงกูมาแต่เอธิโอเปีย กูหน้าไหม้เมื่อไดล่ะมึง
เกาหลี
เกาหลีเลย อุปกรณ์พร้อมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปครับว่าวันนี้เราไปไม่ทันแน่
แต่ว่าท่านดอกหาโมงเหรอ
บ่ทันพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไปซื้อแต่เช้าครับ เดี๋ยวจะถอดอีกตัวหนึ่งรอเลยครับ ตัวนั้นบ่เกี่ยวบ่ครับช่างเบิดอีหยัง
อันนี้
ทองเหลืองฮะ
เป็นตัวนี้ซื่ออยู่ท่าใดวะ ตัวนี้น่ะอยู่ทางในเนาะนี่มันเป็นบักๆอยู่นี่
ครับ สั่นละ
โอ้ยคือบ่ออกอ่ะ
ตัวนี้มันเขาคือบ่เฮ็ดอ๋อตัวนี้มันตัวรีดเลยบ่
รอมันละ
เขาบ่เฮ็ดบักจังซี่เนาะ อันนี้
เขาจะก็จะซื้อของใหม่ให้ตัว
บ่ออกบ่ เอ้ามีข้างในอีก
โอริงโอริง
โอ้ย
ระวังโอริงตกหล่น
หลายอย่างหลายแนวแท้ เฮ้ย
อันเดียวยังไม่บอกหลาย
มีข้างในอีก โอ้ย
มีอีก คุณ
โอ้ย บอด
อีกด้วยนั่น
มีอีกวะ
มีอีกข้างขาวๆนั่น
เฮ้ย
เชื่อ
เว้ย
อันนี้ลูกสูบ
ใส่ลูกสูบ
อันนี้ชุดลูกสูบ
อ๋อนั่น อ๋อชุดลูกสูบ อันนั้นโอลิง
อันนี้ชุดปาก
ปาก แยกเลยฮะ
แค่นี้ตัว
แค่นี้แล้ว มีเหลืออีกวะล่ะเออมีเหลืออีกนั่น จุดปากมัน โอ้กี่ตัวครับนี่ ข้างหนึ่งเป็น10ครับ
นี่เป็นตัน
<laughs> หลายหลายหลาย หลายเติบหลายเติบ ต่อไปก็อีกข้างหนึ่งครับแซมซอยถอดได้อีกข้างหนึ่ง
ครับผม
โอเคโอเค
โอเค
นี่ครับเรียบร้อยแล้วข้างหนึ่ง เราได้อะไรแล้ว พรุ่งนี้จะเดินทางไปซื้อครับ ช่างเตี้ย ตกลงว่าไงนี่เราทางเรา ต้องถอดลงไหม เอาข้างบนเลยเนาะ ฮะ
ให้แต่พรุ่งนี้เสร็จก่อน
ใช่ไหม
พรุ่งนี้เลยจะทำให้เดี๋ยวรถไปส่งกันด้วย
โอเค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  นี่ครับ ช่างเตี้ย
เตี้ยบอกผมไม่รีบ
ผมไม่รีบ โอเคโอเคโอเค แซมไอเอาไอ้นั่นว่างปิดถังถึงไหนเนี่ย ถังให้เหล็กไหมยันมัน คันน็อตเอามือคันไว้ซื้อก็ได้
เออก็เอาขึ้นไปขันไว้คือเก่าหั่นล่ะ แล้วยาสูบไปทางไหน
ปิดฟ้าให้เหล็กไหม โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ